แต่ประเด็นที่พูดถึงเนี่ยว่าบ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินเนี่ยครับ
อืม
นะบางท่านบอกว่าขณะผ่อนบ้านกำลังผ่อนบ้านอยู่
ใช่
มันเป็นหนี้สินใช่คือการผ่อนบ้านอยู่เนี่ยนะก็คือเราใช้เงินในอนาคตของเราอะแน่นอนก็ต้องเอามาจ่ายหนี้เขามาเนี่ยครับแต่มันไม่ใช่หนี้สินของเรานะครับเพราะอะไรนะครับถึงแม้เรากำลังผ่อนบ้านอยู่เนี่ยโฉนดเนี่ยโอนเป็นชื่อเราเรียบร้อยแล้ว
เออ ใช่ อืม
เราสามารถปล่อยเช่าได้
ฮะ
เดี๋ยวนะโฉนดมันอยู่กับ
นะในทางกฎหมาย
โอ้
ธนาคารนะ
โฉนดอยู่กับเราครับนะ
ใช่เหรอไม่ใช่
ธนาคารเก็บไว้สิฮะ
คือชื่อเราเนี่ยอ้าวเราจำนองเขาไง
ไม่
นะ
ไม่ใช่
อ๋อ
พอพอเข้าใจไหมครับ
ไม่ใช่
คือระบบ
ไม่
ธนาคารระบบอสังหาริมทรัพย์บ้านเราเนี่ยนะก็คือว่าเรา
อ่า
ผ่อนบ้านโฉนดได้
เป็นเจ้าของที่ดินเขียนไว้ชัดเจนเลยนายโสพลเป็นคนซื้อนะครับแต่ว่าจำนองอยู่กับธนาคารนะครับนะแต่ว่าโฉนดเนี่ยเป็นของเราเราไม่ได้เช่าซื้อนะครับอันนี้เรียกว่าระบบ
อ่า คือดรโสพลกำลังบอกว่าชื่อบนโฉนด
มอร์เกจ
แม้ว่าโฉนดอยู่กับธนาคารแต่มันเป็นชื่อของดรเองหรือของเราเองโอเคเหรอฮะ
ครับ อ่าถูกต้องครับนะ นะ
แต่ถ้าผ่อนไม่หมดเราก็ไม่ได้โฉนดไงไม่ใช
โอเคสิครับเพราะอะไรครับ เพราะเราสามารถทำได้หลายอย่างทำอะไรบ้างครับเราปล่อยเช่าได้
่
อ่า
นะเปิดร้านค้าได้
อ่า
นะครับเราสร้างรายได้ได้ นะดังนั้นมันมี return on investment นะครับบางคนบอกว่าอ้าว แล้วถ้าคุณอยู่อาศัยเองก็เท่ากับเราอยู่เสียหายไป
อืม
แล้วถ้าเราไม่อยู่อาศัยเองทำไงครับ ถ้าเราซื้อบ้านมาหลังหนึ่งนะแล้วไปกางเต็นท์อยู่ที่สนามหลวง
เขารอสวนอยู่นะฮะ
แล้วปล่อยเช่าบ้านไหมครับไม่ได้ใช่ไหมการที่เราเช่าอยู่เองก็คือเราเช่าตัวเราเองอยู่
อืม
เราก็ต้องดูจาก
อืม
market rent ว่า market rent เนี่ยมันเท่าไหร่นะเช่น หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปเนี่ยครับเราได้รายได้ตรงนี้
อืม
นะขณะเดียวกันเนี่ยครับอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวสุดท้ายแล้วขณะเดียวกันใจเย็นๆขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ
อ่า
เรายังได้ return of investment ก็คือราคาบ้านมันเพิ่มขึ้น แต่บางคนบอกว่าราคาบ้านไม่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเป็นราคาบ้านที่
ราคาบ้านเพิ่มขึ้น
ผู้ประกอบการขายเมื่อครึ่งปีที่แล้วกับตอนนี้เนี่ยราคาลดลงไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า คือสถานการณ์ตลาดไม่ค่อยดีเขาก็ discount ลงมานิดหน่อย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะหรือว่า discount ในทางเทคนิคเช่นเรากู้เงินมาเราซื้อบ้านหลังละล้านแต่เราไปขอกู้เป็นล้านสองนะครับมีค่าเฟอร์นิเจอร์ด้วยผ่อนต่อไม่ไหวทิ้งแบงก์ก็เอามาขายเหลือเก้าแสนล้านหนึ่งดูเหมือนลดราคาจริงๆราคาปกติจริงๆคือแค่ล้านเดียวนะครับไม่ใช่ว่ามันลดราคาจริงเราผมสำรวจมาเนี่ยครับราคาบ้านห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยครับยังเพิ่มขึ้นหรือเราไปดูข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยราคาบ้านช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นแต่แน่นอนในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีบางหลังที่ลดลงไปบ้างอันนี้เป็นข้อเท็จจริงซึ่งไม่ว่าศูนย์ข้อมูลของผมศูนย์ข้อมูลธนาคารอาคารเคราะห์หรือว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ยืนยันตรงกันนะครับว่าราคาบ้านดัชนีราคาเนี่ยยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องไม่ใช่ว่าลดลงนะครับ
อืม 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 อ่า
นะและผลตอบแทนจากการให้เช่าอพาร์ตเมนต์ต่างๆเนี่ยครับก็ประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราเลยมีได้ return สองอย่างแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยสามารถที่จะประกอบการได้ดีเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสร้างแบรนด์ของเราและไปทำที่อื่นได้ด้วยนะเราจะได้ไม่จบอยู่เพียงแค่นั้นนะครับเหมือนกับดุสิตธานีเราก็สามารถขยายต่อไปเรื่อยหรือเจ้าอื่นก็ขยายต่อไปเรื่อยเป็นการสร้างโอกาสให้คนไทยเรามากกว่าที่เราจะมองแต่ไปนั่งบนกระดานมองนั่งจ้องกระดานนะครับ
อืม อืม โอ้ ขอบคุณดรโสพลครับ
ครับผม
ให้ข้อมูลได้ดี